คุณทำธุรกิจเครือข่ายเพื่ออะไร เคยถามตัวเองไหม ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร ต้องตื่นแต่เช้า ฝ่ารถติดทำงานหนัก ได้เงินมาแค่พอใช้ แค่พออยู่รอด แต่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง แบบนี้เรียกว่าความสำเร็จจริงไหม บางคนเลือกธุรกิจเครือข่าย เพียงแค่เป็นทางเลือก แต่จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นทางรอดให้กับคุณก็ได้ เพราะธุรกิจเครือข่ายคือ โอกาสในการสร้างรายได้อีกกระเป๋า โอกาสในการสร้างทีม มีคนเดินไปด้วยกัน โอกาสในการเป็นเจ้าของชีวิตไม่ใช่ลูกจ้างตลอดไป คุณทำธุรกิจเครือข่ายเพื่อเงินก็ได้ เพื่อเวลาคุณภาพก็ใช่ หรือเพื่อเปลี่ยนชีวิตคนอื่นให้ดีขึ้นพร้อมกับคุณก็ได้ เพราะธุรกิจนี้ไม่ได้วัดที่ต้นทุน แต่เริ่มจากความเชื่อ ความกล้า และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณไม่ต้องเก่ง แต่คุณต้องเชื่อ คุณไม่ต้องทำคนเดียว แต่ต้องมีทีม และคุณไม่ต้องรอพร้อม เพราะโอกาสไม่เคยรอใคร วันนี้คุณยังทำงานเพื่อเงิน หรือคุณเริ่มต้นสร้างชีวิตที่คุณเลือกเอง ลองถามตัวเองว่า คุณทำธุรกิจเครือข่ายเพื่ออะไร